All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ สมัครสมาชิกนิตยสารออโต้คาร์ไทยแลนด์รับฟรี กระติกน้ำออโต้คาร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง สาม แปด แปด ห้า ศูนย์
รวมเรื่องราวสาระแวดวงยานยนต์ รถใหม่ป้ายแดงและรถใช้แล้ว พร้อมเคล็ดลับวิธีการดูแลจากกูรูด้านยานยนต์ ติดตามข่าวสารที่น่าสนใจได้ทางเพจ Facebook นายหนวดแดง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะคะ
ขอเชิญชวนร่วมสมทบทุน โครงการเพื่อผู้ป่วยยากไร้ มูลนิธิรามาธิบดี กับนายหนวดแดง สั่งซื้อผ้าขนหนูนายหนวดแดง ราคาผืนละ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาททุกๆ หนึ่งผืน ร่วมบริจาคให้มูลนิธิรามาธิบดี สองร้อย บาท การให้ที่ยิ่งใหญ่คือการให้ชีวิต ร่วมมอบโอกาสต่อชีวิตแด่ผู้ป่วยยากไร้ สนใจสั่งซื้อได้ที่เพจนายหนวดแดง เบอร์โทร ศูนย์ สอง ห้า หนึ่ง หนึ่ง สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ และ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ สาม หก แปด แปด แปด
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับสัปดาห์นี้กลับมาพบกันนะครับกับเรื่องของรถยนต์มือสองครับ ก็ต้องบอกว่าจากผู้ประกอบการชั้นนำนะครับที่รถทุกๆคันที่นำมาแนะนำเนี่ย วันนี้เนี่ยควรจะเตรียมเข้างาน Fast Auto Show Thailand ไปแล้วนะครับแต่ว่าจากผลกระทบของไวรัสโควิด สิบเก้า ก็ไม่เป็นไรครับไม่ให้เสียของไม่ให้เสียโอกาสไม่ให้เสียเวลาเอารถพวกนี้มานำเสนอกันเลยดีกว่านะครับวันนี้เป็นหนึ่งในผู้ประกอบการที่ต้องบอกว่าอยู่ทางด้านพัฒนาการตัดใหม่ครับก็โอ้โหไปขยายใหญ่โตทีเดียวครับสำหรับ The One ครับ ทั้งพี่ปรีชาทั้งพี่โซเฟียแล้วทีมงานบอกว่าวันนี้นี่คัดรถสวยๆมาให้เลยนะครับรวมไปถึงส่งต่อไปให้กับทาง เด็กๆรุ่นใหม่นะครับก็รุ่นลูกเริ่มมา สืบทอดต่อแล้วนะครับเพราะฉะนั้นสไตล์ของรถก็จะหลากหลายแต่คุณภาพของรถยังเยี่ยมเหมือนเดิมนะครับ คันแรกครับ เป็น Honda ซี อาร์ วี ครับนี่สีขาว แจ่มๆเลยนะครับ ซี อาร์ วี สองจุดสี่ คันนี้เป็น อี เอส Navy ครับปี สองพันยี่สิบ อย่างหนึ่งที่ต้องบอกก่อน สไตล์การเลือกรถของ The One ศรีนครินทร์เนี่ยนะครับเดิมเนี่ยนะฮะผมเรียกเขาติดปาก The One ศรีนครินทร์เพราะว่าแต่ก่อนเขาอยู่ศรีนครินทร์แล้วก็มาขยายอลังการอยู่ที่พัฒนาการตัดใหม่สไตล์การเลือกรถของ The One เนี่ย เลือกรถใหม่ นะฮะรถปีแทบจะปีชนปีใหม่ๆเลย สภาพสวยไม่น้อย แล้วคือเจ้าของอ่ะ พี่ปีชาเนี่ย เครือข่ายหารถแกเยอะจริงๆครับ แล้วก็จับรถสวยๆเลือกรถสวยๆสู้ราคาขอให้สภาพสวยสภาพดีเหอะสู้หมดนะครับเพราะฉะนั้นคนที่เดินเข้าไปเนี่ยบางทีก็งงอย่างเจอคันนี้ ปี สองพันยี่สิบ บางคนบอกเฮ้ยมีเหรอ มีครับราคาป้ายแดงล้านห้าแสนประมาณล้านห้าแสนสามหมื่นบาทนะครับคันนี้ก็เหลือประมาณล้าน หนึ่ง ห้านะครับหนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพันบาทนะตีกลมๆก็ถูกลงไปประมาณเกือบเกือบสี่แสนบาท หนึ่งปีถูกลงไปสี่แสนบาท ผมถามว่าเอาไหมเออผมถามอย่างนี้ก่อนเอาไหม นะครับเนี่ยลองดูดิ ไมล์ สามหมื่นสองพัน กิโล นะครับ แล้วก็เงื่อนไขอื่นๆก็ไปเลือกได้คันนี้มีทั้งตัวระบบ Cruise Control Honda Lane Watch ระบบเครื่องเสียงจอสัมผัสแอร์แยกซ้ายขวานะฮะสวยงามเลยคันนี้ ถัดมาอีกคันหนึ่งครับของทางฝั่ง The One นะครับ ก็ เป็นตัว Mu X ครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดเก้า นะครับ Navy ปี สองพันสิบแปด ถูกกว่าป้ายแดงลงไปประมาณ ห้าแสน บาทนะครับ สี่แสน กว่าประมาณ ห้าแสน จากล้านสามสองก็เหลือ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท นะครับสนใจเนี่ยเข้าไปดูได้เลยคันนี้สีดำสวยเลยทีเดียวผมดูเลขไมล์นิดนึงสิ ไมล์วิ่งมา ห้าหมื่นแปดพัน กิโลครับนะครับข้อเสนอดีทีเดียวก็ฟังก์ชันทุกอย่างต่างๆมีครบนะครับแล้วดูเก็บงานสวยกริบนะครับสภาพรถ แจ่มเลย นะครับนี่ นะฮะสวยงาม ถัดมาเป็น Pajero Sport ครับ สองจุดสี่ จี ที Gear Auto ครับ คันนี้ก็ปี สองพันสิบแปด นะครับสำหรับตัว สองจุดสี่ จี ที Gear Auto ปี สองพันสิบแปด คันนี้ ก็สีดำนะครับ แต่งเป็น จี ที เป็นรุ่น จี ที ของเขา สำหรับราคาของเขาเนี่ยก็ถูกลงจากป้ายแดงประมาณ สามแสน บาทนะครับจากราคาล้านสองเก้าก็เหลือ เก้าแสนเจ็ด นะฮะ เก้าเจ็ดเก้า ข้อดีของ Pajero Sport ก็คือว่าเป็นรถในกลุ่ม พี พี วี ที่ ผมว่าเบาะหลังนั่งสบาย นะครับเบาะหลังนั่งสบายคนขับขับแล้วฟังก์ชันการปรับเบาะอะไรเนี่ยทัศนวิสัยค่อนข้างดี เบาะมันจะได้อารมณ์สปอร์ตหน่อย คือบางยี่ห้อเนี่ยนั่งสบายไม่สปอร์ตบางยี่ห้อสปอร์ตนั่งไม่สบาย Pajero Sport เนี่ยจะอารมณ์สปอร์ตแล้วก็นั่งสบาย เบาะหลังปรับเอนได้นิดหน่อยนะครับด้านหลังเก็บสัมภาระได้เยอะ แล้วก็เรื่องของการ เก็บเสียงในห้องโดยสารถือว่าดีทีเดียวนะครับอันนี้น่าสนใจ ถ้ายังไม่ชอบ Pajero Sport นะครับ ก็มี Ford Everest ครับ คันนี้เป็น สองจุดศูนย์ Bi-Turbo Titanium Plus ขับเคลื่อนสี่ล้อครับ ปี สองพันสิบแปด แต่ราคาคันนี้จะโดดหน่อยนะ ราคาคันนี้จะขยับขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งล้านหนึ่งแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท แต่ก็ถูกกว่าป้ายแดง สี่แสน กว่าบาทนะครับ ตัวของ Everest เนี่ยได้รับการยอมรับว่าถูกใจคนที่ชอบรถในสไตล์บึกบึนบึกบึนในสไตล์อเมริกัน นะครับ แล้วก็มี ฟังก์ชันต่างๆที่ค่อนข้างครบ ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุม ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อนะครับ ที่เขาเรียกว่าเป็นตัว Terrain Management ของเขา เลือกระบบการขับขี่ได้ มีระบบช่วยจอดอัตโนมัติ ระบบเตือนการชนด้านหน้านะครับ พวกนี้มีมาให้ครบ มีเครื่องหลังคาไฟฟ้าครับนะสลูปก็เป็นเป็นเป็นยี่ห้อแรกเลยนะครับ ที่เป็นหลังคาไฟฟ้านะเปิดหลังคาโล่งโปร่งได้นะครับ อันนี้ก็ถูกอกถูกใจคนที่ชอบสไตล์นี้ ฝาท้ายนี่เปิดปิดอัตโนมัตินะครับ แทบไม่ต้องใช้มือเลย มีระบบเปิดปิดไฟฟ้ามาให้ คันสุดท้ายครับของของยอดนิยมนะครับสำหรับ Toyota Fortuner สองจุดแปด แต่มันพิเศษกว่าคือตรงนี้เป็น ที อาร์ ดี Sportivo ครับ นี่สีขาวคันนี้ ถ้า ที อาร์ ดี Sportivo จะเห็นว่าสีขาวปุ๊บหลังคาสีดำ นะครับ คันนี้ปี สองพันสิบเก้า นะครับ ป้ายแดง หนึ่งเจ็ดเก้าเก้า คันนี้ขายอยู่ล้านสามเจ็ดเก้าครับ ถูกลงไป สี่แสน กว่าบาทนะครับ ความน่าสนใจของรถคันนี้ก็คือว่าไวไมล์วิ่งมา ห้าหมื่นห้าพัน โลเขารับประกันว่าไมล์แท้ด้วยนะครับ แล้วก็เป็นรุ่นท็อป สองจุดแปด ระบบขับเคลื่อนสี่ล้อ Sigma โฟร์ นะครับ คันนี้เป็น Sigma โฟร์ แล้ว สีขาวมุกนะครับ หลังคา สีดำ แล้วก็มีชุดแต่ง ที อาร์ ดี Sportivo รอบคันครับ ต้องบอกงี้ถ้าใครชอบ ที อาร์ ดี Sportivo นะ ต้องเข้าใจก่อน มันเป็นรถที่ถูกปรับแต่งมาให้มันได้อารมณ์สปอร์ต เพราะนั้นเนี่ยมันจะขับขี่สนุก แต่ว่าความนุ่มนวลความสะดวกสบายอาจจะลดน้อยลงไปหน่อย ไปขอเขาดูไปขอเขาลองขับดูก่อน เดี๋ยวซื้อไปอาจจะบอกว่าเฮ้ยไม่ถูกใจมันแข็งมันกระด้าง คือมันเป็นธรรมชาติของรถตามสไตล์ของรถรุ่นนี้อยู่แล้ว จะได้เข้าใจได้ถูกต้องนะครับอ่ะก็นำมาฝากกันสำหรับ The One นะครับ ใครที่ ผ่านไปถนนพัฒนาการตัดใหม่นะครับ ติดต่อเข้าไปได้ หรือติดต่อคุณนกก็ได้ครับ น้องนกสุดสวย โทรไปบอกคุณนกเลย ว่าสนใจรถคันไหน หรือติดต่อเข้ามาทางรายการก็ได้นะครับ แต่บอกก่อนเนื่องจากมีคนติดต่อเราเข้ามาเยอะ อย่างแรกหนึ่งครับ เราไม่ได้มีเจ้าหน้าที่รับดูรถ นอกสถานที่ เพราะฉะนั้นจะบอกว่าเฮ้ยไปดูดูเต็นท์นั้นเต็นท์นี้ให้มาจ้างดูรถหน่อย คิดเงินเท่าไหร่ เราไม่ได้ไปนะครับ เรานำเสนอเฉพาะผู้ประกอบการมาตรฐานผู้ประกอบการชั้นนำที่ออกงาน Fast Auto Show Thailand รถพวกนี้อยู่ในมาตรฐานของงาน Fast เตรียมจะออกงาน Fast ปีนี้ครับ แต่ว่าเนื่องจากผลกระทบโควิดเราเลยเลื่อนไป เพราะนั้นใครอยากได้รถคันไหนสนใจรถคันไหนจากผู้ประกอบการรายไหน คุณมีสองวิธีครับหนึ่ง นะครับ โทรมา add ไลน์เลยผมแนะนำ add ไลน์เบอร์โทรศัพท์เบอร์นี้เลย add ไลน์ปุ๊บแล้วคุณส่งไลน์มาบอกเราต้องการชื่อเบอร์ติดต่อกลับรถที่คุณสนใจผู้ประกอบการรายไหนแค่นี้พอครับเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปเอง หรือสองคุณไม่สะดวก add ไลน์คุณส่ง เอส เอ็ม เอส มาที่เบอร์นี้ครับ ชื่อเบอร์ติดต่อกลับรถรุ่นอะไรที่สนใจผู้ประกอบการรายไหนที่คุณสนใจแค่นี้ครับแล้วเดี๋ยวเจ้าหน้าที่ติดต่อกลับไปให้เผื่อเจ้าหน้าที่ต้องการข้อมูลเพิ่มเติม หรือถ้าเจ้าหน้าที่ไม่ ไม่ได้รับการตอบรับกลับจากคุณก็ต้องปล่อยผ่านนะครับ นะฮะอย่างน้อยๆเนี่ยถ้าคุณส่งมาปุ๊บเนี่ยเราเช็คไปปุ๊บรถขายไปแล้วเจ้าหน้าที่จะตอบกลับไปว่าขออภัยรถได้ขายไปแล้วนะครับโอกาสหน้าอย่าช้าโอกาสหน้าติดต่อกลับมาด่วนเลยนะอ่ะหรือถ้าบอกอ่ะรถยังอยู่อาจจะได้นัดเชื่อมให้ ว่ารถคันนี้ยังอยู่มาตรฐานเป็นอย่างนี้ได้ติดต่อไปหรือส่งเบอร์ไปให้ว่าคุณควรจะติดต่อกับใครคุยกับใคร เพื่อให้ได้คุยกันได้ถูกต้องนะครับนี่ก็เป็นสิ่งที่นำมาฝากกันสำหรับคนที่สนใจเรื่องราวของรถยนต์มือสองอยากมีรถยนต์มือสองดีๆราคาดีๆไว้ใช้งานรับรองไม่พลาดแน่นอนครับติดตามกันเป็นประจำทุกสัปดาห์นะครับ